ร่วมจ๊ะจ๋าโดย ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสง
อ้าวเพิ่มมาอีกหนึ่งหน่อพี่ภูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คะพี่
ชื่อภูสิทธิ์ครับ อายุ สิบเอ็ด ปีครับ
วันนี้เอาบราวนี่มาฝาก
นี่น้องภูทำเองเหรอจ๊ะ
ฝีมือของเขาทำเองนะใครใครสอนนะลูก
ก็ดูในเว็บไซต์มาครับ
เหมือนใครอะเหมือนพี่ตั๊กหรือพี่นุ้ยอะที่เขา
โอ้พี่สองคนไม่ทำ
อ๋อจริงเหรอพ่อแม่ไม่มีใครทำเลยเหรอ
เคยทำให้แม่
ต้องชิมต้อง
ไม่ไอทำเนี่ยไม่เท่าไหร่นะคุณผู้ชมเขาดูจาก YouTube เด็กๆเดี๋ยวนี้เขาก็จะใช้วิธีนี้กัน แต่สำหรับน้องภูนี่คือเขาทำแล้วเขาก็ถ่าย YouTube ของเขาเองด้วยเอามาดูซิน้องภู
Need a frosting for your brownie? This recipe may be the right one for you. Butter, cocoa powder, honey, vanilla extract, confectioner's sugar. I'm gonna use this frosting on my next recipe. Stay tuned. The best brownies. Are you a brownie lover? You're gonna love this thing. Melted butter, sugar, eggs, vanilla extract, cocoa powder, flour, salt, and baking powder. Press your pan, put it in, put it in the oven. Spread with some frosting from my last recipe. Freeze for an hour. You're gonna love this thing.
แล้วแล้วน้องภูถ่ายเองเหรอ ตั้งกล้องยังไงอะทำไมแบบ
ก็ใช้ขากล้องอะครับ
ไม่มีใครช่วยเหรอ คุณพ่อคุณแม่
ก็กดเอง
จัดเอง
โอ้โหเลิศ
ถ่ายเอง
คนเดียว
ก็เอาไปตัด
ไม่ทันแล้วคุณ
อร่อยอ่ะ
นี่เราก็ไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมาให้เขา
อ๋อเหรอเขารู้ว่าเขาชอบใช่ไหม
รู้ว่าเขาชอบทำเราจะอยากดูด้วยว่าเขาทำเป็นจริงๆหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่สารพิษลงไปนะครับ
นี่คุณแม่เขาบอกว่าภูทำอร่อยมากนะ
คุณพ่อเคยกินหรือเปล่าพ่อเคยกิน
เคยแล้วเคยแล้วก็ถึงบอกว่าเอ้ยเอ้ยภูทำไมทำอร่อยอย่างเงี้ยเราแบบว่าเออที่เสียค่าอุปกรณ์อะไรไปอ่ะไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยพอรู้เลยว่าเขาเริ่มทำตรงนี้ได้ปั๊บเนี่ยต่อไปเนี่ยมันจะต่อยอดไปอีกก็เลยบอกว่าภูงั้นภูลองทำอย่างอื่นอีกสิลูกลองไปดูซิอะไรที่เอาสูตรของเขามาแล้วมาลองทำให้ดูนอกจากขนมแล้วเนี่ยก็ยังอยากให้ทำพวกสปาเกตตี้อะไรพวกนี้
น้องภู
สมัยนี้เก่งนะคะ
ทำรายการมาแข่งกับครัวแล้วแต่คิด
แล้วน้องภูเขาอธิบายเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ
ภาษาอังกฤษเก่งมาก
ภาษาอังกฤษเก่งเลย
ลองลองคุยภาษาอังกฤษกับพี่วุ้นหน่อย
ชมพี่เซว่าสวยจัง
เออ
ให้นางเขาชม
ชมชม
Hello.
Hi. Nice to meet you.
You are so beautiful.
Oh, thank you. Do you want my number?
Uh, will you give it to me?
Maybe. Do you have girlfriend?
Um, I don't want to tell you.
ไงล่ะไงล่ะ
So, do you have boyfriend?
I have a husband. บอกเพื่อนๆทางบ้านหน่อยว่าแบบเราฝึกฝนยังไงฝึกมาจากไหน
ก็แบบว่าก็ฝึกพูดนะครับ ก็ดู YouTube ดูวิดีโออะไรเงี้ยผมก็ดูเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยครับ
ช่วงนี้เขากำลังโตเป็นวัยรุ่น
ครับ
มีวิธีรับมือกับช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้เขายังไง
รู้กับกับพี่นุ้ยจะบอกกับลูกเสมอว่าเราห้ามมีความลับต่อกันนะลูกนะ
ครับ
ครูมีอะไรมาปรึกษาพ่อกับแม่ได้ทุกเรื่องพ่อกับแม่จะไม่ดุไม่ว่าเราจะคุยกันด้วยเหตุผลตอนนั้นก็กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ดีๆเนี่ยไอ้เจนนี่เขาก็อยู่เขาก็พุ่งพุ่งขึ้นมาบอกว่า เออแม่ครับ ผมเริ่มมีอสุจิแล้วนะ แล้วภูรับปากกับแม่ว่าภูจะใช้ตอนที่แบบว่าภูภูโตแล้วภูถึงจะใช้อะไรเงี้ยแล้วภูว่าภูจะมีเป็นเป็นเป็นคบเป็นแฟนไปก่อน แต่ยังไม่ใช้
ใช่ป่ะ ทีนี้เราก็พอใจสบายใจอย่างว่าเออลูกไม่ได้ไปเกเรอะไรที่ไหน อยากจะทำอาหารอยากจะทำขนมเราก็ซื้ออุปกรณ์ให้อ่าอยากจะทำอะไรเราก็ดูแลให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ค่ำลงมาเรายิ่งสบายใจใหญ่เลยพอประมาณสองทุ่มเข้าห้องนอนนั่งทาเล็บสบายใจ
ในฐานะที่น้องภูเนี่ยตอนนี้กำลังเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งอยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้าใจอะไรในตัวเราบ้าง
ก็ต้องเข้าใจว่าแบบผมอยากมีเพื่อนบ้างนะอะไรทำนองเนี้ยไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยห้ามคุยกับเพื่อนนะอะไรทำนองเนี้ย
เออใช่ใช่
ก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่รู้จักเพื่อนด้วยเนาะ
พา
แล้วหลังจากนั้นก็จะได้ปล่อยคุยกันมาเที่ยวที่บ้านได้
โอเคปะล่ะเนี่ยอย่างที่พี่วุ้นบอกเนาะ
ชวนเพื่อนมาทำขนมก็ได้หนูทำขนมให้เพื่อนกิน
ใช่ใช่จริงๆก็กะจะชวนมาช่วยนะครับแต่ว่าเพื่อนไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้
โอ้เพื่อน busy เพราะว่า
ยุ่ง
ต้องตรวจตลาดหลักทรัพย์เพราะกำลังดูหุ้นอยู่กำลังดูหุ้นอยู่เพื่อนก็ต้องอยู่บนคีย์บอร์ดด้วยต้องใช้สมาธิสูงมาก
เรียกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆครอบครัวหนึ่งวันนี้ต้องขอบคุณทั้งพี่ตั๊กพี่นุ้ยแล้วก็น้องปูนะคะ
ขอบคุณขอบคุณมากเลยค่ะ พี่นุ้ยสบายใจได้นะภรรยาอยู่ที่นี่
จ้ะ
โอเค ทำตัว
เป็นเด็กดี
ชอบถ่ายรูปไหมลูก ชอบถ่ายรูปไหม
ก็ชอบเซลฟี่บ้างนะครับอยู่กับเพื่อนในไอจีอะไรอย่างเงี้ยมีเซลฟี่
เซลฟี่ใช่ไหมชอบเซลฟี่เซลฟี่กับคุณแม่เลยนะคะอยากเชิญชวนทุกคนนะคะถ่ายรูปคู่กับแม่นะคะลง ไอ จี แล้วก็แฮชแท็กมาที่สมาคมเมียจ๋านะคะรูปไหนจ้าจ๋าหวานโดนใจนะคะเรามีกระเช้าของขวัญนะคะสกอตรังนกแท้นะคะสีเหลืองทองนะคะผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นมอบให้ด้วยค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกลับมาเจอกันใหม่ได้เลยนะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลาเดิมแบบนี้แล้วก็ไปดูรีรันได้นะคะที่ช่องสาม Family ช่องสิบสามนะคะวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนแล้วกันค่ะเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัท